หลงไหลใคร่ครอง บทประพันธ์โดย สวิชยา ให้เสียงภาคโดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่หนึ่ง ขออนุญาตไปเที่ยว ผู้คนคลาคล่ำไปทั่วลานกว้าง เสียงเจ้ยแจ้วดังออกเป็นวงกว้าง คนสูงอายุยกมือขึ้นปาดเหงื่อ แงนหน้ามองแสงอาทิตย์ที่สาดส่องมาจนต้องหรี่ตา ทว่าใบหน้ายังคงเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม พี่ลี่ ไปทางนั้นดีกว่าค่ะ ตรงนี้แดดร้อน คนก็เยอะด้วย มนวลีพยักหน้า พร้อมสอดนิ้วเข้ากับมือของภรรยาที่ยังคงสวยเสมอ แม้กาลเวลาจะผ่านมา ยี่สิบ กว่าปี วันนี้เป็นวันสำคัญของวรินทร์หรือเจ้าหนูพุก ลูกสาวเพียงคนเดียว งานรับปริญญา อีกหนึ่งความภูมิใจของคนเป็นแม่ที่สามารถส่งเรือลำเล็กถึงฝั่งฝันได้ แม่ลี่ แม่เปี่ยม มาถ่ายรูปกันค่ะ นั่นเสียงของเจ้าลูกสาว แผดแหลมมาแต่ไกล มนวลียิ้ม พลางส่ายหน้า เหล่มองไปด้านข้างบุตรสาว มีคนตัวสูงยืนอยู่ด้วย สวัสดีค่ะแม่ลี่ แม่เปี่ยม พี่พิมพ์หรือพันธ์ เด็กวิศวะ แฟนสาวของลูกสาวที่คบหาดูใจกันมาสักระยะแล้ว ฝ่ายนั้นตามจีบวรินทร์มา ตั้งแต่ยังใส่กระโปรงนักเรียนกันอยู่เลย รักกันชอบกัน อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาตลอด มนวลีส่งยิ้ม และเดินไปถ่ายรูปกับลูกๆ สักพักก็เริ่มเหนื่อย จึงแยกมานั่งพักที่ศาลา โดยมีบิดามารดาของพี่พิมพ์นั่งอยู่ด้วย ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายต่างมองบุตรสาวของตัวเองด้วยรอยยิ้ม เผลอแป๊บเดียว ทั้งหนูพุกและพันก็เรียนจบกันแล้วนะคะ เป็นวัสยาที่เอ่ยขึ้นเบาๆ คิดแล้วก็ใจหาย ลูกสาวของหล่อนโตขนาดนี้เชียวเหรอ ภาพวันๆยังชัดว่าเจ้าหนูพุกตัวอ้วนกลมวิ่งดุกดิก เข้ามาหาแม่ให้กอดอยู่เลย มาวันนี้เรียนจบแล้ว อีกไม่นานก็คงต้องออกเรือนกันแล้ว แม่ของพี่พิมพ์ว่าต่อ เสียงนั้นเรียกให้มนวลีและวัสยาหันไปมอง เจ้าพันมาเปรยๆแล้วนะคะ ว่าอยากเกี่ยวดองกับหนูพุก นี่เรียนจบก็ได้ทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นเลย คงเร่งเก็บเงินไปสู่ขอหนูพุกแล้วกระมัง ใบหน้าผู้ที่สูงวัยที่สุดไม่ได้ยินดียินร้ายกับสิ่งที่ได้ยิน มนวลีปลายตามองบุตรสาวและแฟน อาจจะใจหายไปบ้าง หากลูกต้องออกจากอกไปอยู่กับคนอื่น แต่ทุกคนย่อมมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง เธอจะกักขังลูกให้อยู่กับตัวเองไปจนตายไม่ได้ และสักวันเธอก็ต้องละสังขารจากโลกใบนี้ไป คงจะอยู่ค้ำฟ้าดูแลลูกไปตลอดไม่ได้ ทางคุณหลีกับคุณเปี่ยมเห็นว่ายังไงบ้างคะ แม่พี่พิมพ์ขอความคิดเห็นเพราะลูกสาวตนเองเอ่ยจริงจังตั้งแต่ยังเรียนไม่จบดีดูท่าจะรักวรินมาก ปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่ค่ะฉันเป็นแม่ก็คงแล้วแต่ลูก คุณหลี่ไม่ขัดข้องใช่ไหมคะ มนวลีสายหน้าทันที จะขัดแต่ยังไงล่ะคะลูกสาวฉันก็รักหนูพันขนาดนั้นขืนกีดกันได้ลุกขึ้นมาแหกอกแม่กันพอดีเห็นแบบนี้เจ้าพุกน่ะแสบใช่เล่น ประโยคนั้นเรียกเสียงหัวเราะจากทุกคนได้เป็นอย่างดี อีกอย่างพวกคุณเลี้ยงลูกสาวมาดีมากๆค่ะคงไม่มีเหตุผลอะไรให้ปฏิเสธลูกเขยคนนี้หรอกค่ะ วัสยาส่งยิ้มให้คนรักจับมืออีกฝ่ายไว้เพราะรู้ดีว่ามนวลีรักและห่วงวรินเพียงใดกว่าพี่พิมพ์จะผ่านด่านได้ฝ่ายนั้นก็พยายามอยู่หลายปีเชียว อะไรนะ เสียงของมนวลีติดจะห้วนสักเล็กน้อยทั้งสายตายังจ้องเขม็งไปยังวรินและพี่พิมพ์อีกด้วยแต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้แสดงท่าทางกลัวเกรงแต่อย่างใด อนุญาตไหมคะแม่ลี่ เป็นวรินที่ถามขึ้นอีกครั้งคนเป็นแม่เหล่มองมือน้อยที่จับกันมั่นเห็นแล้วอดหมั่นไส้ไม่ได้ ขอไปเที่ยวค้างคืนด้วยกันห้าวันสี่คืน นะคะแม่ลี่หลายปีมานี้หนูพุกกับพันไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันเลยตอนนี้เรียนจบแล้วพันกำลังจะเข้าทำงานที่บริษัทด้วยขอพวกเราไปพักผ่อนหย่อนใจกันบ้างนะคะ เจ้าหนูพุกส่งสายตากลมแป๋วมาให้คนเป็นแม่ชักใจอ่อน แล้วทำไมต้องไปกันสองคนด้วย คนเป็นแม่ยังไม่ยอมง่ายๆมีอย่างที่ไหนจะไปพักค้างคืนกันลำพังข้าวสารได้กลายเป็นข้าวสุกกันพอดี เออคือ เจ้าหนูพุกอึกอักคนเป็นแม่หรี่ตาจับผิด แหมอยากจะหาเวลาสวีทกันละสิท่า พวกเราไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันเลยนะคะแม่ลี่ตอนนี้เรียนจบแล้วก่อนทำงานก็เลยอยากจะไปเที่ยวแบบ สองคนบ้างนะคะ คนตอบคือเจ้าว่าที่ลูกเขยมนวลีมองคนที่อ้อมแอมบอกสีหน้าดูลุ้นกับคำตอบจนชักอยากจะแกล้งทว่าพอมองไปทางสีภรรยาคนสวยก็เป็นอันต้องเก็บแผนแกล้งไว้ในใจ แม่เปี่ยมอนุญาตจ้ะ นั่นปะไรอำนาจเด็ดขาดอยู่ที่เมียรักจะขัดก็คงถูกไล่ให้นอนนอกห้องจะฮึดฮัดในใจก็ไม่กล้าเดี๋ยวเมียงอนแล้วเรื่องใหญ่ จริงๆนะคะแม่เปี่ยม เจ้าหนูพุกลิงโลดดีใจยิ้มแก้มแทบปริตานี่สุกสกาวพราวระยับแต่เจ้าลูกสาวก็ยังเหล่มองมาทางเธอว่าอนุญาตแน่ๆใช่ไหมพอเห็นว่าเธอพยักหน้าทั้งคู่ก็แทบจะโผล่เข้าหากันมนวลีได้แต่สายหน้ายิ้มเอ็นดู เกือบสามทุ่มได้พี่พิมพ์กลับบ้านไปแล้วส่วนเจ้าหนูพุกคงนั่งดูซีรีส์ในห้องนอนตอนนี้จึงเป็นเวลาของแม่ๆที่ได้อยู่ด้วยกัน พี่ลี่ไม่โกรธเปี่ยมใช่ไหมคะ มนวลีจำต้องลาจากหนังสือที่อ่านขมวดคิ้วมองเมียรักเพราะไม่เข้าใจคำถาม โกรธเรื่องอะไร ก็เรื่องที่เปี่ยมอนุญาตให้ลูกๆไปเที่ยวกันตามลำพัง คนพี่วางหนังสือแล้วเดินมานั่งลงยังปลายเตียงข้างๆภรรยาที่แต่งงานกันมาร่วมยี่สิบกว่าปีมือที่เริ่มเหี่ยวย่นกุมมืออีกฝ่ายเอาไว้ ไม่โกรธหรอกจ้าเมียว่ายังไงพี่ก็ว่าตามนั้นแหละแล้วอีกอย่างสองคนนั้นก็ทำอะไรอยู่ในสายตาเรามาโดยตลอดไม่เคยนอกลู่นอกทางสักครั้ง แต่ครั้งนี้ พี่รู้ว่ามันอาจเกิดขึ้นอันที่จริงพี่ก็ใจหายคนเป็นแม่มันก็ต้องมีหวงกันบ้างเป็นธรรมดาแต่คนรักกันเวลาอยู่ตามลำพังจะไม่เกิดเรื่องอย่างว่าเลยก็คงไม่ได้จริงไหมเหมือนเราตอนสาวๆน่ะอยู่ไกลกันทีไรเป็นได้ล้มลงเตียงทุกที มนวลีตาพราวระยับคิดถึงเรื่องในอดีต พี่ลี่นี่ก็ บ้าจริงเชียวคนบ้าพูดเรื่องลูกอยู่ดีๆไงวกเข้าเรื่องตัวเองซะอย่างนั้น ก็อย่างที่เราได้ยินนั่นแหละพันเริ่มเก็บเงินเตรียมมาสู่ขอเจ้าหนูพุกเป็นเรื่องเป็นราวแล้วฝ่ายนั้นจริงใจและจริงจังขนาดนี้พี่จะไปขัดได้ยังไงอีกไม่นานก็ตบแต่งกันแล้วให้ได้ลองไปใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังกันบ้างว่าจะเป็นยังไงเข้ากันได้ไหมเรื่องบนเตียงมันก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตคู่เหมือนกันนะดูอย่างเราสิเข้ากันดีจนเวลาผ่านล่วงเลยมายี่สิบกว่าปีแล้ว วัสยาส่งค้อนหน้าชักร้อนเมื่อมองตาคมที่ส่องประกายอาจเพราะอายุมากขึ้นจึงทำให้เว้นเรื่องอย่างว่าไปนานพอคนพี่เริ่มประชิดเข้าหาหล่อนก็ไม่ปฏิเสธปล่อยให้อีกฝ่ายร่ายมนรักขับกล่อมเพลงสวาทไปตลอดค่ำคืน บทที่สองไฟดับจุดไฟรัก ทะเลหน้าร้อนถึงแม้แดดจะแรงมากทว่าก็เต็มไปด้วยความสดใสและสดชื่นพี่พิมพ์มองดูแฟนสาวที่สวมชุดเสื้อยืดสีขาวกับกางเกงขาสั้นวิ่งเล่นกับสุนัขแถวริมหาดอย่างสนุกสนาน อันที่จริงเธอเพิ่งซื้อชุดว่ายน้ำทูพีซสีส้มแสนสดใสให้เจ้าหล่อนทว่าพอวรินเห็นก็เอาแต่หน้าแดงแถมยังไม่สนใจจะใส่มันอีกด้วยคนที่หวังเห็นแฟนสาวอวดสวดทรงเป็นอันต้องเก็บสิ่งที่จินตนาการไว้ในหัวแทน ฮ่า ตลอดหลายปีที่เป็นแฟนกันมาพวกเธอสองคนไม่เคยข้ามเส้นไปมากกว่าการจับมือหรือหอมแก้มเล็กๆน้อยๆเลย อาจเพราะมารดาของวรินค่อนข้างดุและเฝ้าสังเกตพฤติกรรมอยู่เสมอจูบสักนิดก็ไม่มีนึกว่าเรียนจบแล้วจะได้ว่าหวามกันมากขึ้นหน่อยก็ดูท่าจะเป็นหมันเพราะวรินไม่ค่อยเปิดโอกาสหล่อนยังมีเส้นบางๆขีดไว้อยู่ทว่าก็นับว่าดีมากโขที่หล่อนตกลงมาเที่ยวด้วย พี่พิมพ์เองก็ไม่แน่ใจว่าการมาอยู่ตามลำพังในครั้งนี้ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปไกลหรือไม่เจ้าตัวบอกกับตัวเองว่าไม่ได้หวังเคลมแฟนสาวแต่ก็แอบมีคิดคิดบ้างตามประสา ขอแค่มากกว่าหอมแก้มก็แล้วกัน ไม่ได้หวังถึงขั้นครอบครองเรือนกายหอมนั้นหรอก แดดล่มลมตก วรินเล่นน้ำจนเหนื่อยและเริ่มหิว จึงชวนกันมาหาอะไรกินแถวเคาน์เตอร์บาร์ข้างสระว่ายน้ำ ทั้งสองสั่งอาหารหลายอย่าง พออาหารถูกเสิร์ฟครบ ก็ไม่มีใครพูดอะไรอีก เพราะหิวซัดหิวโซกันมาก เดี๋ยวเข้าห้องไปนอนงีบสักหน่อย ค่อยออกไปเดินเล่นตลาดตอนค่ำๆเนาะ พี่พิมพ์เสนอ ดีเลย อยากอาบน้ำด้วย เหนียวตัวไปหมดแล้ว งั้นก็กลับห้องกัน พอเข้าห้องพักมาได้ ทั้งสองก็เกิดอาการประหม่าอย่างเห็นได้ชัด เพราะไม่เคยอยู่กันตามลำพังในที่ระโหฐาน พี่พิมพ์เกาท้ายทอยเดินวุ่นเป็นหนูติดจัน จนวรินต้องคว้ามือแฟนสาวเอาไว้ เดินไปเดินมาอยู่ได้ หนูพุกเวียนหัวแล้วนะ เออ ขอโทษที ไปไปอาบน้ำสิ เหนียวตัวไม่ใช่เหรอ อืม พ้นร่างแน่งน้อยไปแล้ว พี่พิมพ์เป่าปากอย่างโล่งใจ ไม่ทันคิดเรื่องอยู่ตามลำพังเลย พอเห็นเสื้อผ้าที่ยังชื้นไปด้วยน้ำทะเล มันแนบผิวกายขาวๆของคนรัก ใจมันก็คิดอกุศลไปหมด ตาก็พยายามมองอย่างอื่นอย่างเกเร วกกลับมาจ้องเนื้อนวลอยู่ร่ำไป ไม่อยากทำตัวให้วรินอึดอัดใจ แต่เนื้อกวางแสนหวานตรงหน้าก็เชื้อเชิญให้ได้ล่าซะจริง โอ้ย จะรอดไหมเนี่ยกู อ้าว ฝนตกซะงั้น พี่พิมพ์มองดูหยาดพิรุณที่ร่วงลงจากฟ้าอย่างกับพายุเข้า ภายนอกมืดสนิท ทั้งๆที่เพิ่งห้าโมงเย็น ฝนตกยามนี้เป็นอะไรที่ช่วยให้คลายร้อนไปได้ คงจะดีสำหรับคนอื่น แต่สำหรับเธอและวรินที่มาเที่ยวพักผ่อน ดูท่าคงจะตกอีกนาน ฝนตกเหรอพัน คนตัวสูงหันไปมองคนที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำ ลอบกลืนน้ำลายเล็กน้อย เพราะวรินอยู่ในเสื้อกล้ามสีขาว โชว์ล้านไหล่เนียน ผมที่เปียกชื้นเปียกไปทั่วแผ่นหลัง ทำให้เห็นไรผิวจางๆ แก้มเนียนสีระเรื่อชวนให้สัมผัส คนที่คิดไม่ดีใจเริ่มสั่น ตกหนักด้วยสิ อดไปตลาดแน่เลย อืม กว่าจะหาเสียงเจอก็นานอยู่หลายวินาที วรินมองแฟนสาวงงๆ ว่าทำไมอีกฝ่ายมีสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนัก ยกมือขึ้นอังหน้าผาก เพราะกลัวว่าจะไม่สบาย เนื่องจากพี่พิมพ์ต้องตากแดดถ่ายรูปให้เธออยู่นานสองนาน ไม่สบายหรือพัน เปล่า จะไม่สบายก็เพราะเธอนั่นแหละยายตัวดี ใครให้ขยับเข้ามาชิดขนาดนี้ ใจสั่นไปหมด งั้น ทุกอย่างมืดลง พร้อมกับเสียงฟ้าที่ร้องดังสนั่นไปทั่วทั้งรีสอร์ท ไฟดับ วรินทร์สะดุ้งเล็กน้อย ไม่นานสายตาก็เริ่มปรับโฟกัส และชินกับความมืด เดี๋ยวใช้ไฟฉายจากมือถือไปก่อนแล้วกัน ไม่รู้ไฟจะมาเมื่อไหร่ โอเค พี่พิมพ์ค่อยๆเดินไปที่กระเป๋าเพราะไม่ทันระวังจึงสะดุดเข้ากับขอบเตียงทำท่าจะล้มดีที่วรินคว้าเอวคนรักไว้ได้จึงพากันล้มมากองที่เตียง ว้าย คนตัวสูงอยู่ด้านบนส่วนคนที่ช่วยไว้นอนจุกอยู่ใต้ร่าง เป็นอะไรไหมหนูพุก หล่อนส่ายหน้าไม่ได้เจ็บหรือจุกทว่ายามนี้กลับรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวทั้งๆที่เพิ่งอาบน้ำไปเมื่อครู่ทำไมถึงร้อนรุ่มเพียงนี้หรือเพราะไออุ่นจากกายคนรักที่แผ่มาถึงหล่อนใบหน้าสวยคมของอีกฝ่ายดูเหมือนจะชิดใกล้จนใบหน้าสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่เป่ารถ พัน อืม พี่พิมพ์ครางตอบทว่าปลายจมูกกลับเกลี่ยไปตามแก้มนิ่มกลิ่นกายแฟนสาวที่เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆช่างหอมรันจวนจนใจเตลิดเปิดเปิงมือเรียวเริ่มซุกซนไต่ลามไปข้างเอวและหน้าขา พัน วรินใจเต้นโครมครามพยายามยกมือน้อยๆของตัวเองยันอกกว้างไว้ หนูพุกตัวหอมจัง คนพูดเสียงแหบพร่าลมร้อนข้างหูทำให้ขนบนกายลุกฮือ อืมพัน ดูเหมือนพี่พิมพ์จะมัวเมากับกลิ่นกายนวลละออไม่ใช่แค่จมูกที่ซุกไซทว่าปากก็คอยเม้มแตะไล้ไปตามลำคอและลาดไหลเนียนวรินสถานหวานหายใจติดขัด หัวสมองยังไม่ทันประมวลผลอะไรได้มากปากร้อนของคนบนร่างก็ประกบลงมาฉับพลันถ่ายทอดไออุ่นเข้ามาในโพรงปากชื้นดุนดันลิ้นมาเกี่ยวรัดคนที่อดใจไม่ไหวบดคลึงกลีบปากสวยด้วยแรงปรารถนาที่มีในกายปลายลิ้นสากไหลเลียไปตามขอบปากนุ่มอย่างเอาแต่ใจรู้ตัวอีกทีทั้งชุดชั้นในและเสื้อกล้ามตัวจ้อยก็หลุดติดมือคนเจ้าเล่ห์ไปซะแล้ววรินยกแขนปกปิดกายไว้ทันทีถึงภายในห้องจะยังมืดแต่หล่อนกลับเห็นดวงตาคมทอประกายความต้องการได้ชัดเจน ปิดทำไมหนูพุกออกจะสวย ว่าแล้วก็แกะแขนเล็กออก อย่ามองนะ วรินทำเป็นดุทั้งๆที่ใจและกายอ่อนยวบไปหมดแล้ว ไม่มองก็ได้งั้นทำเลยแล้วกัน บทที่สามเป็นของกันและกัน ไว้ คงร้องได้แค่นั้นจริงๆเพราะถูกฉกฉวยริมฝีปากไปอีกรอบและดูเหมือนครั้งนี้จะรุกเร้าร้อนแรงมากกว่าเก่ากายแนบเนื้อสัมผัสชิดเชื้อมากยิ่งขึ้นมืออุ่นจัดลากไหลไปตามร่างอิ่มปทุมคู่งามถูกบีบคลึงเคล้นเคล้าให้กระสับกระส่ายสะกิดสะเกายอดถันจนวรินร้องครางฮือในลำคอ พัน เมื่อลมหายใจเริ่มหมดจึงผละห่างออกมานั่นแหละจึงเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองได้ฉุกคิดว่าควรเดินเกมรักเกมนี้ต่อไปหรือไม่ จะทำเหรอ วรินถามด้วยเสียงที่แผ่วเบาเนื้อตัวร้อนเผาราวไฟสุมจิตใจก็เริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวยิ่งพอมองคนรักที่ส่งสายตาพราวแสงร้อนแรงก็ยิ่งประหม่า ทำอะไร ใครซื้อไปอย่างนั้นรู้ดีว่าอีกฝ่ายหมายถึงอะไรมือไม้ยังยุ่มย่ามอยู่ที่ช่วงอกด้วยซ้ำแล้วทำเป็นไม่รู้เรื่องรู้ราวร้ายเล่ห์นัก ก็ เรื่องอย่างว่า เราให้ทำไหมคะ พี่พิมพ์เอ่ยเสียงหวานก้มลงกระซิบข้างใบหูทั้งยังขบเม้มไปพลาง อืมพัน ว่าไงอยากให้ทำไหมคะหรือว่าอยากหยุด ถ้า หนูพุกบอกให้พันหยุดล่ะ อย่าใจร้ายแบบนั้นสิพันตายได้เลยนะ คนเจ้าเล่ห์ทำเสียงอ้อนจมูกโด่งดุนดันไปตามกรอบหน้าและลำคอใจและกายวรินพรั่งพร้อมเป็นของคนรักหล่อนหลับตาพริ้มซึมซับไออุ่นที่อีกฝ่ายมอบให้ เป็นของพันนะหนูพุกให้พันรักหนูพุกได้ไหม น้ำเสียงออดอ้อนเช่นนั้นพาเอาใจลอยละลิ้ววรินเขินอายค่อยๆพยักหน้าในเมื่อหัวใจของหล่อนก็ร่ำร้องและปรารถนาจึงไม่ปฏิเสธสิ่งที่คนรักร้องขอ ความรู้สึกวาบหวามแสนละมุนมาจากริมฝีปากร้อนของคนที่เอาแต่ใจมาทั้งคืนแล้ววรินเบี่ยงหน้าหนีคนรักเมื่อฝ่ายนั้นยังไม่ยอมหยุดทั้งยังรุกรานมากขึ้นกว่าเก่าสุดท้ายก็ขึ้นมาอยู่บนตัวหล่อนจนได้ เมื่อคืนยังไม่พออีกเหรอพัน ไม่พอหรอกหนูพุกน่ะหวานไปทั้งตัว บ้า พูดอะไรให้ได้เขินแต่เช้า ไม่แล้วพอก่อนได้ไหมหนูพุกปวดตัวไปหมดแล้ว มือเล็กยันหน้าคนหื่นให้ออกห่างออดอ้อนร้องขอคนรัก คนอะไรไม่รู้พลังเหลือล้นซะจริงเล่นเอาแข้งขาอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปหมดไม่ปวดเนื้อปวดตัวหรือหลังบ้างหรือไง อีกอย่างหนูพุกหิวแล้วด้วยนี่ใกล้เวลาอาหารเช้าแล้วนะ วรินพยายามส่งสายตาปิ๊งปิ๊งจนคนที่หวังจะเคลมแฟนคนสวยเป็นอันต้องชะงักสงสารระคนเอ็นดูจึงยอมปล่อยเนื้อกระต่ายแสนหวานไปก่อนพวกเขายังอยู่อีกหลายวันค่อยคิดทบต้นทบดอกอีกที สายๆของวันหลังจากกินมื้อเช้าเสร็จวรินชวนพี่พิมพ์ออกมาเดินย่อยที่ริมหาดหนึ่งคืออยากถ่ายรูปสองคือยังไม่ต้องการกลับห้องเพราะหล่อนรู้ตัวดีว่าอาจโดนคนรักจับเหวี่ยงลงบนเตียงอีกครั้งเป็นแน่ฉะนั้นประวิงเวลาคือสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดแล้วขอพักหายใจหายคอหน่อยแล้วกัน หนูพุก หืม วรินเหล่มองมือที่จับไว้มันแน่นขึ้นเหมือนคนข้างๆกังวลใจบางอย่างหล่อนแงนหน้ามองคนที่ตัวสูงกว่า มีอะไรเหรือพัน แต่งงานกันไหม ฮะ เหนือความคาดหมายจริงๆไม่คิดว่าจะได้ยินประโยคนี้ไม่ทันตั้งตัวจริงๆบ้าเหรอ ไม่บ้าพูดจริงๆช่วงปีแรกเราอาจถูกส่งตัวไปทำงานที่ญี่ปุ่นเราอยากให้หนูพุกไปด้วยที่บริษัทมีสอบตำแหน่งที่หนูพุกเรียนจบนะอีกอย่างตอนนี้เราเป็นของกันและกันแล้ววรินหน้าแดงเมื่ออีกฝ่ายบอกสิ่งที่เกินเลยไปเมื่อคืน เราก็ไม่อยากเป็นแค่แฟนหนูพุกอีกแล้วมาเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเราเถอะ นะ มันจะไม่เร็วไปเหรอ ไม่สักนิดเรารอไม่ไหวหรอกนะหนูพุกแต่งงานกับเราเถอะ แล้วแม่ลี่กับแม่เปี่ยมจะยอมเหรอวรินลังเลหล่อนรักพี่พิมพ์มากก็จริงแต่ก็ไม่ได้ทันคิดเรื่องออกเรือนไม่อยู่ชั้นสามีภรรยากับอีกฝ่าย แม่แม่ต้องยอมสิเราน่ะว่าที่ลูกเขยนัมเบอร์วันเลยนะ คนตัวสูงสัพยอกทั้งอวดอ้างตนเอง ว่าไงตกลงไหม เออ อืมแต่งสิเราก็ไม่อยากไกลจากพันเหมือนกัน รอยยิ้มของพี่พิมพ์ชัดขึ้นฝ่ายนั้นโน้มลงมาจุมพิษยังปากอิ่มก่อนจะรู้ตัวอีกทีวรินก็จมดิ่งอยู่บนเตียงโดยมีว่าที่สามีคอยขับขานเพลงรักให้หล่อนได้เสียวสะท้านไปทั่วร่าง จบบริบูรณ์